Toze Channel ร่วมกับ
วันนั้น
Thailand Max
ยังไงเขียนป้ายให้เช่า
เต็มใจเสนอ กินกับโตสนะครับ ก็วันนี้ครับผมอยู่ที่ร้านเป็ดตุ๋นราชวงศ์ครับ อยู่ตรง แทบจะเรียกว่าใกล้ๆกับท่าน้ำราชวงศ์เลยดีกว่านะครับ ที่ข้ามไปฝั่งท่าดินแดงเขตคลองสานตอนนี้อยู่ฝั่งเขตสัมพันธวงศ์นะครับ ก็วันนี้ครับผมมีเมนูเด็ดมาแนะนำเสนอนะครับคือผมให้กินแล้วแหละ แต่ผมอยากจะรีวิวเดี๋ยวแนะนำให้ทุกๆคนได้เข้าถึง ได้รู้จัก กันด้วยนะครับเผื่อแบบใครผ่านแขกไปใครมาเผื่อแบบ ต้องมาแถวราชวงศ์อะไรเงี้ยอย่างน้อยก็แวะมาร้านนี้ได้แล้วก็สั่งเมนูนี้ได้นะครับ ก็มี ข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทย และก็ข้าวไก่ทอดกระเทียมพริกไทยครับซึ่งข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยผมเคยกินแล้วแหละอร่อยมากๆเดี๋ยวลองกินดูอีกทีนะครับเพื่อความชัวร์นะ เดี๋ยวจะหาว่ามั่ว เดี๋ยวว่าโกหกกันนะครับไม่โกหกกันนะครับอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยจริงผมเคยกินแล้ว นะครับคือหมูมันทำออกมาดีมากๆแล้ว กินควบกับข้าวนะกินโอ้โห เข้ากันจัดๆอร่อยมาก นะครับ อันนี้มาดูทำเมนูไก่กันบ้างเรื่องไก่นี่ผมไม่เคยกินเป็นครั้งแรก นะครับจะลองดูว่าเป็นยังไงครับไก่นะครับ กรุบดีนะ โอ้โหให้ได้เลยแหละอร่อยมาก นะครับจะจิ้ม จะใส่น้ำจิ้มจะใส่ซอสอะไรไม่ใส่ซอสอะไรแล้วแต่คุณเลย นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ายังไงก็อร่อย นะครับ โอเคแล้ว อย่าลืมแวะมารับประทาน ร้านเป็ดตุ๋นราชวงศ์กันนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ